ข่าวแรกไปร่วมแสดงความยินดีเหล่าซุปตาคนบันเทิงกันหน่อยครับตบเท้าไปรับปริญญานะครับเริ่มกันที่คนแรกของเราเลยครับพี่เบิร์ด
อืม
ธงไชยฮะนี่
โอ้โฮพี่เบิร์ด
ยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะฮะโปรดจงรู้ว่ามีอยู่ตรงนี้อีกคนนะครับซุปตาคนแรกขวัญใจมหาชนครับพี่เบิร์ด
อา
ธงไชยครับก็โพสต์ภาพตัวเองสวมชุดครุยครับขณะกำลังซ้อมรับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะครับด้านดนตรีคีตศิลป์สากลศึกษานะครับแล้วก็รับจริงในวันนี้ณหอประชุมราชมงคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับพร้อมข้อความว่ากราบขอบพระคุณทางสภามหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีคณาจารย์ทุกท่านนะครับที่มอบเกียรติที่ยิ่งใหญ่ให้กับเบิร์ดนักร้องตัวน้อยๆนะครับก็ได้เป็นด็อกเตอร์แล้วเด้อนี่ซีได้เป็นด็อกเตอร์แล้วเด้อเนี่ยออกอีสานแล้วนะพี่เบิร์ด
ค่ะ แหม ค่ะ
ป้ากับแม่ของเบิร์ดต้องยิ้มแก้มปริโดยมีน้องๆในวงการบันเทิงครับมาร่วมแสดงความยินดีกับด็อกเตอร์คนใหม่กันอย่างมากมาย
อืม
ไปฟังเสียงด็อกเตอร์เบิร์ดกันหน่อยฮะ
ค่ะ
วันนี้ตื่นขึ้นมาตื่นเช้าขึ้นมานะครับ ได้รับข่าวดีครับ กราบขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านนะครับ ท่าน อธิการบดีนายกสมาคมมหาวิทยาลัย แล้วก็ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เล็งเห็นพวกเราเบิร์ดขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เป็นแรงผลักดันให้เบิร์ดได้มีวันนี้ เบิร์ดขอขอบคุณงานทุกงานที่ผ่านมาในชีวิตของเบิร์ด เบิร์ดได้เป็นด็อกเตอร์เบิร์ดแล้วนะครับเฮ้ยน้องๆพี่เบิร์ดได้เป็นด็อกเตอร์เบิร์ดแต่ที่ผมเป็นด็อกเตอร์แล้วเราจะแดนได้ไหมครับ แล้วเรา น่าจะทำได้ปีหน้าเราเจอกัน
นี
โอ้โหนี่ต้องแสดงความยินดีกับด็อกเตอร์พี่เบิร์ดด้วยนะ
่จากพี่เบิร์ดนะ ต้องเรียกด็อกเตอร์แล้วนะ
จะผ่านมากี่ปีทุกคนก็ยังเรียกพี่เบิร์ดอยู่ตลอดเวลานะฮะ
หน้าสตาฟเอาไว้ไง
ค่ะ
มาดูซุปตาคนต่อไปกันบ้างนะคะกับคุณพีพีนักแสดงจากค่ายนาดาวบางกอกค่ะก็เข้าพิธีซ้อมรับปริญญาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยสำเร็จปริญญาตรีจากคณะเศรษฐศาสตร์สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์การประกอบการหลักสูตรนานาชาติก็มีเพื่อนๆร่วมสังกัดและก็ครอบครัวมาร่วมแสดงความยินดีรวมไปถึงเหล่าแฟนคลับนะเขาบอกว่ามากันแบบล้นหลามเลยทีเดียว
ครับ
ซึ่งพีพีโอ้โหดูสินึกว่าคอนเสิร์ตย่อมๆอ่ะโอ้โหมาเพียบเลยซึ่งพีพีก็บอกแบบนี้ค่ะว่าดีใจที่จบการศึกษาแล้วก็รู้สึกโล่งใจเพราะว่าถือว่าเราได้ทำอีกโกหนึ่งในชีวิตสำเร็จ
ฮะ ครับ
ส่วนเรื่องการเรียนต่อเนี่ยก็มองไว้เหมือนกันแต่ตอนนี้อยากจะโฟกัสงานในวงการและธุรกิจที่ทำอยู่ให้เต็มที่และดีที่สุดก่อนค่ะ
โอ้โหดูเหมือนมินิคอนเสิร์ตย่อมๆนะ
แสดงความยินดีด้วยนะ โอ้โหแฟนคลับนี่เขาเหนียวแน่นจริงๆนะ
เนี่ย ฮะ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านก็แล้วกันนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
ค่ะ
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ